ก็ ค่ะตามนั้นก็ได้หย่ากันจริงค่ะ
หย่ากันในรูปแบบ
หย่ากันใน ตั้งแต่ ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยใบเตย ขออนุญาตไม่ลงดีเทล
อ่า
ตรงนี้เพราะว่า มันก็ แย่ ค่ะมันก็แย่แล้วก็มันก็ส่งผลอะไรหลายๆอย่างเนาะคือมัน ที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไรเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบเซนซิทีฟ หลายๆอย่างของตัวเราเองแล้วก็ด้วยคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณวันนี้มันก็
มันคือการหย่า ด้วยคำว่านิตินัยหรือเปล่าครับ
มันหลายๆองค์ประกอบค่ะซึ่งอันเนี้ยแบบอันนี้ขอให้เป็น ใบเตยไม่ขอสามารถลงดีเทลได้
แล้วสถานะ อ่ะถ้าณทุกวันเนี้ยพี่แมนยังเป็นสามี ใบเตยหรือเปล่า
ถ้าในทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าในทางชีวิต
อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
ยังมีอยู่เสมอค่ะ
แล้วคำว่าสามี
<laughs> อันนี้หนูไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
แต่ว่าเรื่องการหย่าคือเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
แต่ในแง่ของความ
ก็คือมันด้วยดี
ด้วยดีแล้วก็เป็นการตกลงกันภายในครอบครัว
อืมอืมในแง่ของความรู้สึกเรากับพี่แมนยังเหมือนเดิมไหมเตย
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะในความเป็นพ่อแม่ลูกในความที่เป็นคู่ชีวิตกันมาตลอดยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
อืม อืม
เออ
คือเรายังพยายาม อย่างตัวใบเตยเองก็จะบอกทุกคนว่า เราพยายามรักษาครอบครัว
อืม
ที่สุดแล้วต่อให้
อืม
หลายๆเรื่องมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้
อืม แสดงว่าการตัดสินใจครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อครอบครัวไหม
เอาจริงๆแล้วมันโดยภาพรวมหลายๆอย่างค่ะ
อืม
ครอบครัวทั้งสองครอบครัวได้รู้เรื่อง
รับทราบค่ะรับ
การหย่า
อืม
ทราบตั้งแต่ ต้น
เพราะจากก่อนหน้านี้ที่ข่าวมันออกมาคึกโครมมากเนาะทางครอบครัวแม่ป๋องเองก็ไม่สบายใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ใบเตยได้คุยกับท่านหรือยัง
อืม
ไม่ได้คุยค่ะ
อืม
ก็เอาจริงๆแล้ว ใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นละกันถ้าวันนี้แบบ
อืม
มันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
อืม
ที่เป็นเรื่องจริงทั้งหมดค่ะ
อืม
แต่ว่าใบเตยก็ยังไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมพี่แมน
ไปตลอดค่ะ
อ่า
ไปตลอด ในเรายัง รักษาความเป็นครอบครัว
อืม
อย่างที่สุด คนข้างในไม่ท้อคนรอก็ไม่ทิ้งแน่นอนค่ะ
อืม
ตัวพี่เตยให้กำลังใจพี่แมนยังไงบ้างคะเวลาไป
โอ้
อืม
เยี่ยม
ก็เยอะค่ะให้กำลังใจเยอะเขารู้แล้วก็ ทุกคนในนั้นอะไรเงี้ยจะได้เห็นใบเตย
อืม
ได้ไป เยี่ยมพี่แมนอยู่ตลอด
อืม
ค่ะ
ตัวพี่แมนสภาพจิตใจเขาเป็น
เข้ม
ตอนนี้
ยังไงบ้างอืม
แข็งค่ะเข้มแข็ง
แล้วเขา
เขาเออ
อะไรที่รู้สึกว่า เรายังจับมือผู้ชายคนนี้อยู่
อืม
มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยมันคือความเป็น มนุษย์
อืม
มนุษยธรรมมากๆที่มันไม่มีทางทิ้งกันแน่นอน
อืม
แต่ยังรักพี่แมนไหมจ๊ะ
รักค่ะ
อืม
แล้วเขาแล้วบอกเขาบอกกับเขาไหม
อาจจะไม่ได้บอกกับปากแต่ว่าในนั้นมันมีจดหมาย
อ่า
ที่ได้เขียนไปตลอด
ที่เขียน อ่า แสดงว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับเตยมากในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะวันนี้ถูกไหม
ยากค่ะยากยากสุดๆอ่ะยากที่แบบว่าหนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะ
อืม
แสดงว่าก่อนจะออกมาวันเนี้ยเตยได้บอกกับพี่แมนไหมว่าเราวัน
อืม
มันถึงวันที่เราต้อง พูดออกมาแล้วนะ
ไม่ได้บอกเลยค่ะคือจะพยายามไม่ค่อย คุยกันว่าถ้าเรื่องโลกข้างนอกอ่ะแบบ
อืม
ก็ให้มันเป็นส่วนของโลกข้างนอกเนาะ
อืม
ให้อยู่ในนั้นให้เขาแบบ รักษาชีวิต เพื่อให้ได้แบบ ให้ได้ออกมาเจอหน้าครอบครัว
เออ
อืม
ในส่วนของเตยและพี่แมนยังมีความหวังไหม
อันนี้หนู ต้องบอกว่าไม่รู้อนาคตเลยคือชีวิตใบเตยนะวันนี้เรา day by day เลยทุกอย่างมัน จะเริ่มต้นใหม่หรืออะไรได้เนี่ย คงณวันที่ทุกอย่างตัดสินแล้ว
อืม
แล้ววันนั้นเราถึง จะแน่ชัดภาพชีวิตคงจะแน่ชัดมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไม่งั้นถามวันนี้ความสุขของใบเตยเป็นอะไร
คือลูกค่ะ สิ่งเดียวเลยกับ การได้ร้องเพลง
เตยดีใจมาตอนที่เราได้ออกมาใหม่ๆหลายคนก็ให้โอกาสเราเรามั่นใจว่าเราทำได้ซึ่งเราก็ทำได้จริง
ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่ายังจะได้กลับมายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีงานได้มีคนที่ให้โอกาสค่ะวันนี้ก็แบบ มันก็เกินฝันแล้วก็ คือขอแค่ได้มาทำในสิ่งที่รักเหมือนเดิมอ่ะได้มารับใช้แฟนเพลง ได้ทำหน้าที่มอบความสุขเหมือนที่เคยทำมาตลอดค่ะ
ซึ่งแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เตยเจอปัญหาเตยยังคิดว่าเราคงกลับมาเป็นใบเตยไม่ได้
ใช่ ไม่คิดจะกลับมาซะด้วยซ้ำ
เพราะว่าอะไรมันถึงแบบ
ค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเรา รู้สึกว่าเรา มันคงเป็นความรู้สึกที่กัดกินเรามาตลอดด้วยว่าเรารู้สึกว่าเรา สังคมคงไม่ต้อนรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงไม่มีใครแบบ อยากฟังเพลงเราอยากฟังเสียงเราคงไม่มีคนให้คิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนคิดถึงศิลปินคนนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
จำวันแรกที่ร้องเพลงได้ไหม
จำได้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับตอนนั้นที่แบบ
ก็
ฉันได้กลับมาแล้ว
ตอนนั้นเหมือนยังงงๆ
อืม
ก็ยังแบบเหมือนจำเนื้อไม่ค่อยได้ยังแข็งๆเพราะเหมือนไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นนาน
ร้องนาน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ออกแนวตื่นเวทีแล้วก็ไม่ค่อยกล้าสบตาใคร
อ่า อืมแต่ทุกวันนี้คือทุกอย่างมันดีขึ้นหมด
ค่ะก็พอรู้สึกว่าคือที่ตัดสินใจรับงานนะตอนนั้นผ่านไปเมื่อ10เดือนที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองดูว่า
อืม อืม อืม
การร้องเพลงเนี่ยมันช่วยเยียวยารักษาตัวโรคซึมเศร้าที่เป็นอยู่ได้ด้วยหรือเปล่าถ้าเราทำตรงนี้แล้วมันดีขึ้นเหมือนณวันเนี้ย
อืม
ใบเตยพูดอะไรไม่ค่อยได้กับหลายๆอย่างในชีวิตถ้าได้ระบายออกมาเป็นเพลงอ่ะมันก็คงดี
อืม อืม
ซึ่งมันก็ดีค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เราอยากจะบอกคนที่เขาให้กำลังใจเรา
และครอบครัว
ยังไงบ้างกับสิ่งที่เราก็ได้พยายามพิสูจน์ตัวตนว่า
ค่ะ
อืม
ก็เอาจริงขอบคุณมากๆคือณวันนี้สิ่งที่อยากขอบคุณมากที่สุดขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อมั่น ในตัวผู้หญิงคนนี้ขอบคุณทุกคนที่ ยังคิดถึงทุกเพลงของใบเตยอาสยามค่ะ สำคัญก็ ขอบคุณค่ายอาสยามขอบคุณเฮียขอบคุณ RS Music ทุกคนที่ณวันนี้ ยังอยู่ข้างๆ ศิลปินผู้หญิงคนนี้สั้นเสมอหูคนนี้มาตลอดก็ณวันนี้ก็อยาก ขอโอกาสอยากมีโอกาสได้มอบเสียงเพลงให้กับทุกคนตลอดไปค่ะ
อืม